เออฉันอยู่สวีเดนกับฟ้องมาโหลดกูสินั่งด่ามึงเล่นเล่นไหนมึงเจ็บใจเล่นอยู่นี่ล่ะ
เจ้าบ่เรือตัวแล้วบอกเจ้าบ่เรือตัวแล้วบอก
โอ้โห คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเดือดไม่จบจริงๆครับสำหรับดราม่าของแพรวพราวแล้วก็บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองนะฮะหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเราได้ฟังแล้วนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของแพรวพราวที่มีการออกมาไลฟ์สด 1 ชั่วโมงกว่านะครับคุณผู้ชม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยฝั่งบิ๊กเองก็มีการออกมาไลฟ์เหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ยเราได้ฟังทั้ง2มุมเนี่ยครบแล้ว แต่อีกหนึ่งคนที่เป็นตัวละครสำคัญในดราม่าครั้งนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นผอ.เลดี้นี่ฮะคุณผู้ชมที่อยู่ฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการออกมาไลฟ์สดขึ้นคู่กับทนายพัฒน์หรือว่าทนายเมียหลวงที่เราเนี่ยรู้จักกันนะครับและเรื่องนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมผอ.เลดี้จากสวีเดนเนี่ยยืนยันนอนยันเลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไงก็ต้องจบที่โหนกระแสนะครับคุณผู้ชม และผอ.เลดี้เนี่ยก็ยังได้มีการบอกอีกด้วยนะคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยฉันมาเพื่อสร้างตำนานนะครับคุณผู้ชมแล้วถามว่าถ้าเกิดฟ้องเนี่ยกลัวไหมนะผอ.เลดี้ตอบแบบมั่นใจแล้วก็ไม่มียั้งคิดเลยนะคุณผู้ชมบอกว่าฟ้องฉันมาเลยเพราะว่าฉันเนี่ยอยู่สวีเดนนะฮะเอาก็ง่ายๆก็คืออยู่ต่างประเทศ ถ้าจะฟ้องเนี่ยก็ทำอะไรฉันไม่ได้นะครับประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันกับทนายพัฒน์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟังกันหน่อยครับว่าผอ.เลดี้เนี่ยถูกทนายพัฒน์เนี่ยสาวไส้ลากไส้ถามคำถามอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชม
เออ
โอเคยังเบิร์ดจะแก้วแล้ว
เอาจิตอาสาค่ะจิตอาสาพร้อมหรือยังคะ จิตอาสาพร้อมไปหนู
ไปว่าจะเอากันพังไปเครื่องนึงแล้วได้เทียนนี่คอยว่าพังแต่แทนเลยครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
อันไหน อุ้ยครั้งนี้มันใหญ่นะแต่ถามว่าใหญ่สุดไหมไม่น่าจะใหญ่สุดมันต้องมีใหญ่กว่านี้
ผมว่าใหญ่สุดถ้าไม่จบครั้งนี้คือครั้งหน้าเนี่ยคือ แล้วแต่ว่าคอยว่าเชื่อว่าครั้งนี้แล้วไปเครื่องนึง
แต่มันไม่ใหญ่สุดไงฉันว่าไม่ใหญ่สุด
ในฐานะผอ.เนี่ยผู้บัญชาการ ภาคประชาชนนี่ผอ.อยากให้มันจบที่ไหน โหนกระแสเหรอ
ฉันอยากให้ยกโหนกระแส
อยากให้เจ้าโหนกระแส
ทำไมรู้ไหม ฉันรู้ว่ามันตายไหม ฉันรู้ว่ามันสู้ไม่ได้
จดสคริปต์ไปว่าได้บ้าล่ะถามส่งสคริปต์เด้ ต้องบอกก่อนที่จะถามคำถามยังต้องสคริปต์มาก่อน
ก็คิดมาเลย บอกครูกะปีนะถ้าอยากให้ผอ.โฟนอินเข้าไปบอกเลยจ้ะฉันจัดเวลาให้
เหรอบอนอนเลย
ฉันบอนอนจ้ะ ฉันให้ถ้าครูกะปีอยากได้ฉันพร้อมเสมอ
เหรอบอนอนเลย
ฉันบอนอน
แม่มนี่
ฉันจะสร้างตำนานฉันบอกแล้วฉันมาเพื่อสร้างตำนาน
พร้อมเล่าทุกอย่าง
พร้อมสิคะ
บอยานถือฟ้องพร้อม
โอ้ยฟ้องฉันมากเลยฉันอยู่สวีเดนจ้ะ
แม่มันนี่
เออฉันอยู่สวีเดนกับฟ้องมาโหลดกูสินั่งด่ามึงเล่นเล่นไหนมึงเจ็บใจเล่นอยู่นี่ล่ะ
เจ้าบ่เรือตัวแล้วบอกเจ้าบ่เรือตัวแล้วบอก20 50 ล้านก็เลยอยากถามมันแม่นอีหลีบอก
ฉันจะไปหู้ตีหนูฉันไม่ได้ไปละลาบละล่วงเขาปะนั้น
เด้นึกว่าหู้แหม่เขาบอกมา
นี่ไปหู้ตีเนาะ เว้ย
แมนบอก
เป็นเรื่องของเขาฉันไม่เคยละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวฉันเว้าตามที่เห็นจากข่าว แล้วก็จาก เราดูคนคนนี้มาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี
อืม
เราพูดได้เพราะเราเห็นการกระทำของเขาผ่านสื่อโซเชียลเข้าใจไหม เขาเห็นว่าเขาเฮ็ดอย่างนี้นะคือเขาก็ถ่ายทอดชีวิตของเขาออกทางโซเชียลเพราะเขา
อืม ติดตามช่องให้ผมด้วยนะ FC อืม
ชีวิตเขาก็คือมันเป็นเงินเป็นทอง
แมน
เพราะฉะนั้นเราเห็น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราเห็น
อืม
บ่แมนว่า บ่แมนหนู
ตอนเนี่ยถ้าเราฟังดูเนี่ยเจ้าไอ้ผอคิดอย่างไรเขาอิสากันบอก
เว้ย บ่อิจฉาจังใดหนูคฤหาสน์กับหัวจะล่มเสาเข็มไป